เวลาท่านเอาไม้ลงรถแล้วนะครับ ท่านอย่าเอาไปวางแบบนี้นะครับ อย่าไปวางให้มันติดกันแบบนี้นะครับ ส่วนมากจะกลัวล้มนะครับ วางติดกันแบบนี้นะครับ เนี่ยครับให้ติดทึบอย่างนี้ไม่ดีนะครับ
ทุเรียนที่เราเลี้ยงไว้ในเข่งนี้เวลาใส่ปุ๋ยใส่ยังไงคะ
ถ้าตอนเลี้ยงในเข่งขนาดนี้นะครับ ผมจะใส่อยู่ต้นละ1 กรัมถึงกรัมครึ่งครับเราก็ใส่ไปตามเนี้ยให้มันอยู่ในเข่งเนี่ยครับ ใส่ตามเนี้ยใส่เดือนละครั้งครับ ถ้ามันดูแล้วมันงามน้อยก็อาจจะเพิ่มได้อีกเป็น20 วันครั้ง ถ้าใบไหม้ขาดน้ำที่ไม่เป็นเชื้อรา มันจะเป็นแบบนี้ครับไหม้แล้วแห้งเลย หยุดมีเขียวกับมีขาวชัดเจน แต่ถ้ามีเหลืองด้วยแสดงว่ามีเชื้อราเข้านะครับ พอเราเอามาเลี้ยงใหม่นะครับเนี่ยเขาถอดยอดใหม่เขาก็ไม่เป็นไรเนี่ยเห็นไหม
ค่ะ
ครับให้ถอดยอดใหม่ ใบเก่าเนี่ยท่านไม่ต้องกลัวไม่ต้องไปเด็ดเขานะครับมันอยู่อย่างเงี้ยไม่ไปไหนหรอกเดี๋ยวมันก็หล่นตอนใบพวกนี้สมบูรณ์แก่เต็มที่ อันนี้อาหารก็จะหมดไป ก็มีแค่นี้เอง ยาเชื้อราก็ฉีดป้องกันไว้ก็ดีครับ เพราะว่าบางทีมันแห้งแล้วเนี่ยถูกความชื้นน้ำค้างมาครับมันก็เกิดเชื้อราตรงนี้ มันก็จะลามเข้าไปได้เหมือนกัน ครับ แต่อันนี้มันแห้งหมดแล้วครับเนี่ยฉีดยาไป2 รอบนะครับ สวัสดีครับ ผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับ คลิปนี้นะครับมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่หลายๆท่านที่อยากปลูกทุเรียนนะครับ แล้วซื้อต้นทุเรียนไป จากร้านเรานะครับ หรือจากที่อื่นต่างๆทุกที่นะครับ ไม่ว่าร้านเราก็แล้วแต่ หรือที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ เราอยากจะแนะนำให้ท่านว่าถ้าท่านอยากให้ทุเรียนของท่าน เอาไปปลูกแล้วมีการเจริญเติบโตดีนะครับ ท่านต้องทำด้วยความใจเย็นนะครับ อย่าใจร้อน เวลาเอาทุเรียนจากร้านไปแล้วนะครับ ขึ้นรถไปแล้วก็คุมให้ดีนะครับ มีการคุมสแลน คุมใบกล้วย ห่อกันลมกันความร้อนให้ดีนะครับ พอไปถึงบ้านเอาลงรถเสร็จนะครับ ก็ รดน้ำวิธีการเอาตั้งให้ตั้งห่างๆแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นทุเรียนเล็กตั้งห่างแบบนี้ให้ใบพอแตะๆกันนะครับ สถานที่ตั้งถ้าท่านใดเอาทุเรียนเล็กแบบนี้ หรือทุเรียนใหญ่ก็แล้วแต่แต่ท่านไม่เคยเลี้ยงทุเรียน ท่านเอามาตั้งแดดร้อยแบบนี้นะครับ แบบนี้ถ้าท่านเลี้ยงไม่เป็นนะครับ ทุเรียนของท่านอาจจะมีอาการใบไหม้ใบเหลืองใบหล่นได้ เนื่องจากท่านไม่รู้ว่าการที่เอาทุเรียนไปแล้วเนี่ยไปตั้งแดดร้อยเนี่ยมันมีข้อเสีย เพราะว่า พื้นจะโดนความร้อนความร้อนก็จะสะท้อนขึ้นอย่างต้น ทุเรียนมันเป็นไม้ที่ชอบความร่มรื่นนะครับ ชอบเย็นๆ ไม่ชอบ ร้อนจัดทั้งด้านบนและก็ด้านล่าง ถ้าด้านบนร้อนด้วยเนี่ยเรารดน้ำด้านล่างแล้วมีความชื้นเขาชอบเขาอยู่ได้ แต่ถ้าข้างล่างก็ปล่อยร้อนลดแต่ในเข่งนิดเดียวแล้วปล่อยให้ร้อนทั้งวันถึงอีกวันมาลดถึงอีกวันมาลดเป็นเดือนๆนะครับ ต้นไม้ท่านก็จะโทรมนะครับ ท่านควรจะมีหลังคาแบบนี้นะครับ ผม กางสแลนชั่วคราวนะครับ ไม่เป็นไรกางแค่สแลน 50% นะครับ ขึ้นไว้แบบนี้ท่านก็ทุเรียนไว้ข้างใต้ แบบนี้ไม่ถือว่าร่มจัดจนเกินไปที่ทำให้ทุเรียนท่านอ่อนแอและจะออกแดดไม่ได้นะครับ ยิ่งเป็นทุเรียนเล็กแบบนี้นะครับ เป็นก้าทุเรียนเล็กแบบนี้ เวลาที่เขาอยู่ที่ร้านนะครับ ที่ก่อนลูกค้าจะซื้อไปเขาอยู่รวมกันเป็นจำนวนมากครับเขามีความชื้นเขามีการรดน้ำเขาแดดเขาไม่ส่องเขาแดดไม่เผาถุงโดยตรงเพราะว่าติดสแลนแต่พอท่านเอาไปที่สวนของท่านนะครับท่านไปวางไว้ตามร่มไม้ร้อนๆหรือไว้บริเวณข้างที่จะปลูกท่านอาจจะคิดว่าเอ้ยวาง3วันไม่เป็นไรวาง4วันไม่เป็นไรมันเป็นนะครับต้นมัน น้ำเลี้ยงจะเหลือน้อยลงถูกแดดเผาถูกอะไรนะครับความสมบูรณ์มันก็จะหายไปเวลาท่านไปปลูกมันจะตั้งตัวช้า ครับเพราะฉะนั้นนะครับเราอยากให้ท่านทำสแลนบางๆนะครับในการเลี้ยงไม้เวลารดน้ำนะครับก็ควรจะรดที่ถุงนะครับหยอดลงไปที่ถุงอย่างต้นเนี้ยหยอดลงไปสัก1 ลิตรนะครับหยอดลงไปให้เขาเปียกให้ทั่วถุงก็แค่นั้นเองบางท่านนะครับฉีดใบแล้วน้ำลงไปสักครึ่งแก้วนะครับทำแบบนี้นะครับไม่เกิน7วันนะครับทุเรียนท่านก็จะเหี่ยวจะเฉาใบก็จะตก ใบก็จะกรอบแล้วก็อาจจะทำให้ใบไหม้แบบนี้ได้เหมือนกันครับเนี่ย แล้วก็อีกหนึ่งอันนะครับเวลาท่านเอากลับไปเลี้ยงที่แปลงของท่านนะครับห้ามตั้งติดกันนะครับตั้งติดกันแบบนี้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะให้ดูครับเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับเวลาท่านเอาไม้ลงรถแล้วนะครับท่านอย่าเอาไปวางแบบนี้นะครับ อย่าไปวางให้มันติดกันแบบนี้นะครับ ส่วนมากจะกลัวล้มนะครับวางติดกันแบบนี้นะครับ เนี่ยครับให้ติดทึบอย่างนี้ไม่ดีนะครับถุงควรจะห่างกันแบบนี้นะครับห่างมากก็ไม่ดีนะครับแบบนี้ควรจะตั้งแถวละ4ต้นถึง6ต้นนะครับตั้งเป็นยาวๆไม่ควรตั้งหน้าเป็น10หรือตั้งเป็นกองๆรวมๆกันไม้เล็กก็ควรไว้เล็กไม้ใหญ่ก็ควรไว้ใหญ่นะครับมันจะทำให้ต้นไม้ได้อากาศได้แสง ไม่ข่มกันนะครับ ต้นไม้ก็จะมีการเจริญเติบโตที่ดี แต่ถ้าต้นไหนถูกเขาคุมนะครับ เบียดกันหงำกันนะครับต้นที่ถูกคุมการเจริญเติบโตก็จะต่ำนะครับก็จะไม่ค่อยโตนะครับ ถ้าท่านเอาไปตั้งนานหลังจากท่านซื้อไปแล้วนะครับ ช้าที่สุดนะครับประมาณ25วันถึง1เดือนนะครับควรหยอดปุ๋ย1ครั้งนะครับเพราะอะไรเพราะว่าปุ๋ยเนี่ยไม้อยู่ในถุงมันกินทุก25วันถึง1เดือนต่อครั้งแต่เราไม่ใส่เยอะนะครับไม้เล็กอย่างเงี้ยใส่933ก็1ช้อนกาแฟ หรือช้อนครึ่ง ถ้าเป็นสูตร25 7ก็1ช้อนกาแฟเนี่ยถือว่าเยอะเลยมากเกินไปลดลงสักนิดหนึ่งนะครับ20 10 10ก็ได้ใส่1ช้อนกาแฟครับใส่เดือนละครั้ง ยาฆ่าแมลงป้องกันแมลง ถ้าแตกใบอ่อนนะครับเริ่มแทงใบอ่อน เดี๋ยวจะหาตัวอย่างให้ดูสักต้นไม่มีเลยแทงใบอ่อนวันนี้ มีแต่เริ่มใบเพหมดแล้วเนี่ยครับเป็นปีแบบนี้ครับมีใบอ่อนแตกออกมาอย่างนี้ครับท่านก็ควรฉีดยาป้องกันเพลี้ยไฟก่อนเลยอันดับแรกอย่างอื่นไม่ค่อยมีครับมีเพลี้ยไฟเป็นหลัก ครับต้นพันธุ์ที่สวยนี่ครับก็150นะครับเอาเยอะ140นะครับไม้ใหญ่ที่มีภาชนะที่ใหญ่ต้นใหญ่นะครับมันสมกันนะครับสามารถไว้แดดแบบนี้ก็ได้แต่น้ำควรลดแต่เช้าวันละครั้งนะครับ ไม่ควร เว้น 2 วัน 3 วันนะครับ เว้นไม่ได้นะครับ ต้นไม้เราเลี้ยงมาอย่างสมบูรณ์นะครับ กินน้ำเยอะ ถ้าไม้มันไม่กินน้ำเยอะ มันก็ไม่โตนะครับ โตได้น้อย การที่เราให้เขากินมากขึ้นเนี่ย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาอยู่กลางแจ้ง เราก็ต้องให้เขากินเยอะขึ้น แต่ไม่ใช่เยอะเกินไปจนแบบฉีดจนเหลือไหลทิ้งหมด อันนั้นก็ปุ๋ยในเข่งท่านก็จะหายไปด้วย อันนั้นก็จะทำให้ไม่โตได้เหมือนกันนะครับผม
พี่นัทคะ
ครับ
มีบางท่านถามมาว่าทุเรียนที่เราเลี้ยงไว้ในเข่งนี้เวลาใส่ปุ๋ยใส่ยังไงคะ
ถ้าตอนเลี้ยงในเข่งขนาดนี้นะครับ ผมจะใส่อยู่ต้นละ1 กรัมถึงกรัมครึ่งครับ ครับ ไม่ว่าจะเป็น25 7 7 25 7เนี่ยใส่ไม่เยอะใส่ครึ่งกรัม เพราะว่าเป็นเคมี แต่ถ้าเป็น933ผมจะใส่อยู่กรัมครึ่ง พวก633เนี่ยผมก็จะใส่เยอะครับ20 10 10ก็ใส่ได้นะครับ แต่มันจะแพงหน่อย ผมก็ใส่อยู่ต้นละกรัม
ก็คือโรยบริเวณ
เนี่ยโรยเลยครับเนี่ยโรยไปเนี้ย อันนี้ปกติมันจะถูกเย็บแล้วมันจะอยู่ข้างนอกนะครับ
ค่ะ
เราก็ใส่ไปตามเนี้ยให้มันอยู่ในเข่งเนี่ยครับ ใส่ตามเนี้ยใส่เดือนละครั้งครับ ถ้ามันดูแล้วมันงามน้อยก็อาจจะเพิ่มได้อีกเป็น20 วันครั้ง
ทุเรียนปลายใบไหม้นี่เกิดจากอะไรบ้างคะพี่นัท
ครับ เดี๋ยวต้นนี้พาให้ดูครบเลยเริ่มจากใบไหม้ก่อนเลยครับ
ค่ะ
ครับ อันนี้ก็ปกติก็เป็นทุเรียนที่สวยๆแบบนี้ครับ เรายกขึ้นมาจากวงซีเมนต์นะครับ แล้วเอามาใส่เข่งนะครับ บางทีเราทำงานเยอะเราทำไม่ทันหรือรดน้ำไม่ทั่ว เนี่ยครับรดน้ำบางทีเราลดไปแล้วมันน้อยเกินนะครับ ขาดอยู่ประมาณสัก 2-3 วันนะครับ ใบมันก็จะไหม้แบบนี้เลย แต่มันไม่ได้ไหม้ที่ 2-3 วันนั้น มันจะมาแสดงอาการหลังจากนั้นประมาณ10 วัน มันจะเริ่มมีอาการเนี่ยไหม้เป็นแบบนี้ ไม่มีอะไร อันนี้ก็เดี๋ยวเราก็เอามาตั้งรวมกันใช่ไหมครับ ผมก็เอามาตั้ง เอามาอาศัยให้บังแดดบ่ายจากสแลนนะครับ บ่ายจะไม่ค่อยโดน มันก็จะแตกยอดใหม่ออกมาให้นะครับ ก็จะไม่มีปัญหาอะไร เนี่ยครับ เหมือนต้นนี้ ตอนแรกก็มีปลายใบไหม้เนี่ยขาดน้ำ ถ้าใบไหม้ขาดน้ำที่ไม่เป็นเชื้อรา มันจะเป็นแบบนี้ครับ ไหม้แล้วแห้งเลย หยุดมีเขียวกับมีขาวชัดเจน แต่ถ้ามีเหลืองด้วยแสดงว่ามีเชื้อราเข้านะครับ
ขาดน้ำแล้วอย่างอื่นมีผลไหมคะอย่างปุ๋ย
ปุ๋ย ใช่ครับ ถ้าใส่ปุ๋ยเกินก็ไหม้ครับ
ค่ะ
ครับ จะไหม้เข้าไปที่ ลามเข้าไปรอบใบเลยครับ ถ้าปุ๋ยครับ ตรงนี้ก็นี่นะครับ อ่อนยานะครับ อันนี้ก็เพี้ยเข้าไปแล้วครับ อันนี้เพี้ยไฟครับเนี่ย เดี๋ยวจะแหวกดูนะว่ามีตัวอยู่ไหม
เพี้ยไฟ
ตาผมมองไม่ค่อยเห็นแล้วตายาว เนี่ยครับเมื่อกี้มันจะมีอาการหดๆงอๆอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับ อันนี้ก็คือฝนตกมา 2-3 วันแล้ว อันนี้ไม่ได้ฉีดประมาณ10 วันได้แล้วครับ เดี๋ยวจะต้องฉีดยาอีก เนี่ยตัวนี้เนี่ยขนาดนี้ อันนี้คือเขาถูกทำลายไปเมื่อรอบที่แล้วนะครับนี่เห็นไหม เนี่ยครับ เอาตัดทิ้งเลยครับเป็นของผมตัดทิ้งเอาไม่เอาไว้ นี่ครับลดภาระการเลี้ยงของมันไม่ต้องเลี้ยง ให้ไปเลี้ยงตัวอื่นที่ดีกว่าเลยครับ นี่ตัดทิ้งเลย เนี่ยครับก็จะช่วยลดภาระได้ เนี่ยครับบางคนเห็นแบบนี้ครับกลางวันบอกว่ามันเหี่ยวครับ มันไม่ได้เหี่ยวนะครับ อันนี้ก็คือใบเขาอยู่ในช่วงระหว่างใบเพเขาจะเป็นอย่างนี้ หลังจากนี้อีกไม่นานนะครับ ใบเขาก็จะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้ก็ต้องใส่ปุ๋ยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือธาตุอาหารไม่ลงตัวนะครับ ตัวนี้เพราะว่าบางทีเรายกขึ้นมานะครับบางต้นอาจจะมีการรากกระทบกระเทือนนะครับถ้ารากกระทบกระเทือนเนี่ยบางท่านกลัวว่าเอ้ยลูกจะเอาให้ลูกค้าไปนะครับท่านไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าถ้ามันกระทบกระเทือนเนี่ยมันก็จะ มีอาการที่ไม่ค่อยดีตั้งแต่อยู่ที่เราแล้วเราก็จะแยกออกมาไว้แบบนี้ครับ อันนี้ก็ฟื้นแล้วนะครับต้นนี้ก็เริ่มฟื้นแล้ว ต้นนี้ก็เริ่มดีขึ้น อันนี้ยกมาทั้งหมดประมาณราวๆ500ต้นนะครับมีโทรมอยู่3-4ต้นครับมีโทรมอยู่4ต้นนี่นะครับต้นอีกต้นหนึ่งเป็นอย่างนี้ครับ ใส่ปุ๋ยแล้วขาดน้ำต้นนี้หรือไม่ก็ขาดน้ำแล้วใส่ปุ๋ย
ค่ะ
ครับจังหวะมันนะครับบางทีไม้มันมีเป็นพันๆต้นนะครับ คนไปใส่แต่ละวัน กับคนรดน้ำมันไม่สัมพันธ์กันหรือบางทีสัมพันธ์กันแต่ไม่รู้ว่าเราเดินใส่ปุ๋ยแล้วมันก็เดินใส่จนหมดบางทีใส่แล้วลืมรดน้ำก็เกิดอาการนี้ได้เหมือนกัน ครับต้นนี้ก็เป็นต้นที่ยอดหักนะครับอันนี้ยกมาแล้วยอดหัก1ต้นนี่ครับ ก็ยังปลูกได้อยู่ครับ
อย่างถ้าปลายใบไหม้นี่ก็คือเราดูที่ขาดน้ำหรือให้ปุ๋ยเยอะเกิน
ใช่
มีสองอย่าง
ใช่ชื้นแฉะเกินก็ไม่
อ๋อค่ะ
แฉะเกินก็ไม่เนี่ยครับพอเราเอามาเลี้ยงใหม่นะครับเนี่ยเขาถอดยอดใหม่เขาก็ไม่เป็นไรเนี่ยเห็นไหม
ค่ะ
ครับให้ถอดยอดใหม่ใบเก่าเนี่ยท่านไม่ต้องกลัวไม่ต้องไปเด็ดเขานะครับมันอยู่อย่างเงี้ยไม่ไปไหนหรอกเดี๋ยวมันก็หล่นตอนใบพวกนี้สมบูรณ์แก่เต็มที่อันนี้อาหารก็จะหมดไป ก็มีแค่นี้เอง ยาเชื้อราก็ฉีดป้องกันไว้ก็ดีครับเพราะว่าบางทีมันแห้งแล้วเนี่ยถูกความชื้นน้ำค้างมาครับมันก็เกิดเชื้อราตรงนี้มันก็จะลามเข้าไปได้เหมือนกัน ครับแต่อันนี้มันแห้งหมดแล้วครับเนี่ยฉีดยาไป2รอบนะครับ ใครอยาก รักษานะครับก็ลองเอายามาเทียบกันดูได้นะครับเผื่อว่าท่านใดใช้ตัวไหนเราไม่อยู่ครับ ต้นนี้สวยเลยครับเนี่ย แต่ว่าก่อนที่จะยกมารดน้ำไม่ทั่วหลายวันหัวสปริงเรารดด้วยสปริงเกอร์ครับแล้วหัวสปริงเกอร์ มันค้างเครือมันเข้าไปพันครับมันรดไม่ทั่วเนี่ยมันก็เลยไหม้แบบนี้แต่ส่วนเราเอามารดน้ำสายตั้งใจรดดีแล้วครับด้านบนออกมาใหม่แล้วครับ ก็ฟื้นปกติครับไม่มีอะไร
ถ้าใครเจอปัญหาแบบนี้ก็ ลองเปรียบเทียบดูกับ ของคุณผู้ชมดูเนาะว่าอาจจะเป็นที่ ไม่น้ำก็ปุ๋ยหรือปัจจัยอื่น
แล้วก็ ครับอีกอันนึงนะครับอยากจะบอกแบบนี้นะครับนี่มาเดี๋ยวดูทางนี้ครับเวลาท่านรดน้ำสมมติว่าอันนี้เป็นต้นทุเรียนนะครับเวลาท่านรดน้ำหลายท่านผมดูในจากรูปที่ส่งมาถามปัญหาทางไลน์ของผมนะครับ
ค่ะ
ผมสังเกตดูสายจะเป็นสายเล็กๆครับสายแบบนี้ครับใหญ่กว่านี้นิดนึง4หุนนะครับ6หุนเต็มที่รดฉีดอยู่แบบนี้ครับใกล้ๆท่านอาจจะรด5นาทีมันไม่เพียงพอหรอกครับกับต้นไม้แบบนี้หรือใหญ่กว่านี้อีกบางคนรดนะครับรดน้ำการรดน้ำรดตั้งแต่ห่างจากโคนต้นประมาณสัก 30-40 เซนนะครับรดออกมาเลยครับให้ได้เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ3 เมตรท่านลดไปเถอะครับถามว่าลดทำไมลดเพื่อ ให้รากมันออกมาข้างนอกนี่ครับพอวันหนึ่งท่านลดข้างใน ต้นไม้ท่านติดดีแล้วนะครับท่านเริ่มทิ้งน้ำข้างในเริ่มลดน้อยลงมาให้บริเวณข้างนอกเนี่ยชื้นมากกว่าข้างในเพราะรากมันมี ได้รับความชื้นจากข้างนอกรากมันจะแตกออกมาเองครับ ถ้าเรามัวแต่รดอยู่ข้างในข้างในข้างในรากมันไม่ออกมาข้างนอกหรอกครับ เพราะว่า ต้นไม้รากชื้นอยู่ไหนมันกลัวตายครับมันจะออกไปหาส่วนบริเวณด้านในอ่ะไม่ต้องให้เยอะครับ ให้หลังจากเขาติดแล้วผ่านปีหนึ่งแล้วท่านให้ข้างนอกนี่เลยวนกว้างๆครับอย่าให้น้อย ให้พอดีหรือให้เยอะแต่ไม่ให้ขังโดยการปลูกทำโคกต่ำๆไว้แค่นี้เองครับทุเรียนของท่านก็จะรอดจะงามท่านใส่ปุ๋ยไปหลังการใส่ปุ๋ยทุกครั้งท่านก็ต้องรดน้ำเยอะหน่อย เพราะว่าจะ ต้องทำให้ปุ๋ยละลายแต่ถ้าท่านรดน้ำน้อยปุ๋ยละลาย น้อยความเค็มมากก็เป็นผลเสียกับทุเรียนเพราะฉะนั้นนะครับโคก ที่ slope ฝนตกระบายน้ำดีเป็นสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งนะครับที่จะทำให้ทุเรียนเจริญเติบโตได้และโคกนี่แหละมันจะเป็นตัวที่ลักษณะพื้นฐานที่ส่งผล ไปให้ ปัจจัยตัวอื่นๆนะครับ ทำงานได้ดีทุเรียนเติบโตได้ดีเพราะลักษณะการระบายน้ำของโคกนะครับผมก็สรุปไว้แค่ประมาณนี้นะครับ จากที่จะคุยเรื่องการตั้ง ต้นไม้ซื้อไปตั้งยังไงก็ไปเรื่อยเลยครับผมคลิปนี้ก็มั่วไว้ประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่นัทมากๆค่ะสำหรับ EP นี้